สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ลัคนาแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ว่า เรารู้ลัคนาเราเองถูกต้องหรือยัง หรือเคยใช้แต่วันกับเดือนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทราบลัคนาราศีที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังการพยากรณ์ของอาจารย์แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปของต้นเดือนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือในปีพุทธศักราช2566 เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง 4 ดวงนะครับ แล้วในเดือนมีนาคมที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้า จะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในช่วงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราช2569 นะครับ แล้วอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็จะโคจรยกย้ายนะครับในวันที่ 8 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง 18 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2572 นะครับ จะส่งผลอย่างไรใน 12 ราศีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ รับรองได้คุณได้รู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะนำคลิปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของท่านที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริง ๆ นะครับ ก็อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 จะเป็นอย่างไร ดาวเจริญภพกัมมะก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าเรือนภพพันธุนะครับ ได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนในช่วงตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช2565 นะครับ จนถึง 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ ในช่วง 12 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 9 พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช2566 เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ถ้าใครติดตามคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างต่อเนื่องก็จะพอรู้ว่ายังเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมอยู่นะครับในช่วงเวลานี้แล้วก็ถือว่าดาวประจำตัวเองก็โคจรออกจากจุดเสื่อมมาได้แล้วพักใหญ่นะครับก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงปีพุทธศักราช2566 นะครับก็ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยหลังจากวันที่ 12 มีนาไปแล้วนะครับกัมมปุตตะมันก็อาจจะเป็นงานหรือเป็นจ็อบหรือเราอาจจะมีงานเพิ่มเติมแต่จะเป็นงานที่เป็นงานที่เราต้องทำหรือเป็นจ็อบอะไรทำสั้นๆทำแล้วจบไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ยังไงมันก็ยังมีมุมที่ดีอย่างชัดเจนนะครับเพราะณปัจจุบันหรือในเดือนมีนาคมที่อาจารย์พยากรณ์อยู่นี้นะครับ ก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวเจริญการเงินเนี่ย ยังอยู่ในเรือนภพกระดุมพระได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าช่วงเวลานี้มันยังมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไอ้มุมเนี้ยมันเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับเพราะยังมีหลายท่านเนี่ย direct message มาหาอาจารย์ว่าอ้าวของเขาเนี่ยทำไมการเงินมันยังมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหาเลยนะครับแต่พอมีโอกาสได้ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโอเคพื้นดวงเขาเนี่ยดาวเจริญการเงินเขาก็ได้ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้ว ในมุมนี้เองมันก็มีหลายๆปัจจัยนะครับก็อาจารย์ก็แจ้งรายละเอียดเข้าไปก็เจ้าชะตาก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามนะครับบอกอยู่ตลอดเวลาว่าการพยากรณ์อันนี้เป็นพยากรณ์ล่วงหน้าก็จริงแต่เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเพราะฉะนั้นแต่ละท่านต้องรู้พื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับมันถึงจะมาแมปกับณปัจจุบันนี้ได้นะครับนี้ชัดเจนนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่าดาวที่เราพบกระดุมพระคือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยครับตอนนี้โคจรมาได้เป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระกระดุมพระตั้งแต่ช่วง8เมษายนปีพุทธศักราช2565จนถึง18เมษายนปีพุทธศักราช2566นะครับก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับการเงินมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแล้วอาจารย์ก็มองต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวเดือนเมษาเดือนหน้าดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายนะครับจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับในเรือนภพสาชะของชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็ยังถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงใช้เงินแล้วกันของชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์จนถึง14มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเพราะช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาชีพจรรองเท้านะครับต้องไปนู่นไปนี่ก็อาจจะหาเวลานะครับ มีเวลา ส่วนตัวในการอยู่กับคู่รักหรือว่า คนรักนะครับในช่วงเวลานี้บ้างนะครับหรืออาจจะมี มุมมีเกณฑ์ที่เราดิวเรื่องการงานกันแล้วเราก็มีการไปจัดเป็นปาร์ตี้กันเป็นหมู่คณะก็ได้นะช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะมันเป็นมุมที่เราจะต้องเดินทาง movement นะครับถึงจะดีช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็พอหลังจากวันที่15มีนาคมนะครับดาวเจ้าเรือน ภพปัตตนินะครับดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพกระดุมพระนะครับ ตั้งแต่15มีนาคมจนถึง13เมษายนปีพุทธศักราช2566นะครับ ก็ยังถือว่าภาพรวมในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่านนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับ แล้วถ้าเรามามองถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566จะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่11มีนาคมนะครับจนถึง29มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับมั่นคงมั่งคั่งนะครับ ในมุมของเรื่องการเงินก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วช่วงต้นคลิปที่อาจารย์บอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมจะมีดาวใหญ่ยกย้าย2ดวงนะครับ ก็ดวงแรกนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์จะยกนะครับจากราศีมังกรนะครับในเรือนภพวินาศของพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มากุมลัคนาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับ มันมีมุมมีเกณฑ์อีกเรื่องราวนะครับ ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังนะครับเสาโคจรมากุมลัคนานะครับ ครูบาอาจารย์ก็ท่านบอกไว้ว่านะครับเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเตรียมความพร้อมเตรียมตัวให้ดีๆนะครับมันอาจจะมีเหตุนู่นเหตุนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วอันนี้มันเป็นภาพรวมคราวนี้ก็ต้องมาดูเดิมว่าเป็นยังไงแต่อาจารย์มองว่าแต่อย่างน้อยนะครับเสามากุมลัคนาตัวเอง ก็จริงนะครับแต่ได้คู่มิตรนะครับแต่ท่านได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับทุกๆคนนะครับ แต่มันต้องมีมุมที่มันมีปัญหามีเรื่องราวบ้างนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า พื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านเป็นอย่างไรด้วยนะครับว่ามันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยส่วนดาวดวงที่2นะครับที่จะทำการ ยกย้ายนะครับในวันที่8มีนาคมปีพุทธศักราช2566ก็คือดาวมฤตยูนะครับจะโคจรนะครับจากราศีเมษนะครับในเรือนภพสัจชะเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในเรือนภพพันธุของชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับมันก็จะมีมุมมีเกณฑ์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในตัวของมันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวเดิมดวงนี้ในพื้นชะตาเดิมอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับก็สามารถมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับ มีคำตอบนะครับทุกๆคำถามนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับซึ่งอาจารย์มองภาพรวมดูแล้วว่ายังไงชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมีนาคมก็ยังจัดว่าดีอยู่นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรอย่างน้อย ใครที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคุณรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันเสาร์ที่26พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2565นะครับคุณยังมีเวลาอย่างน้อยอีก2เดือนนะครับแล้วอาจารย์จะรีบนะครับทำการพยากรณ์ให้แล้วเสร็จนะครับสำหรับปีพุทธศักราช2566นะครับ ก็ไม่น่าเกินเดือนพฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นี้นะครับ ก็อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้รายละเอียดนะครับภาพรวมทั้งปีนะครับเพื่อที่ได้ไปบริหารจัดการนะครับชีวิตได้นะครับหรือเอาไปเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ